Bloodbath. You have defeated an enemy.
ตามไปหานะ
Ultimate. Double kill. An enemy has been defeated.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมคีร่านะครับ ซึ่งคีร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่บอกเลยนะว่าป่าหลาย ๆ คนเนี่ยแนะนำ
ของขวัญ
แล้วก็ยังเป็นอีกผมอีกหนึ่งคนเนาะที่แนะนำว่าให้เล่นคีร่านะครับ
เธอชอบเหมือนไหม
เพราะว่าตัวมันสามารถเล่นได้หลายรูปแบบหลายหลายแบบว่าเขาเรียกอะไรหลาย step มากนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่รักแล้วเอ็นดูผมจากยอดวิวคลิปที่แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยผมแบบอึ้งมากนะทุกคนใครอยากให้เล่นตัวไหนก็สามารถเม้นบอกได้นะครับเม้นพูดคุยได้นะ ในจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกด Punish ก่อนที่บูจะตายนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งของคีร่าเนี่ยถ้าเกิดกดเนี่ยบูมันจะเจ็บนะครับ จังหวะที่วิ่งชนเนี่ย มันจะเจ็บเนาะแต่ก็ให้เราดูจังหวะด้วยนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะ เพราะว่าอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมาเวทนะครับ มันจะทำให้เราเสียบูได้นะโอเคเราก็มาฟาร์ม creep lane เนาะมาฟาร์มเล็กน้อยนะครับ creep ฟาร์มไปฟาร์มไป แล้วค่อยตีไปนะครับด้วงน้อยเนาะตีด้วงไปก่อนนะครับ ขอเรียกด้วง วี ทู แล้วกันเพราะเรามีด้วงอีกตัวอยู่แล้วนะจังหวะนี้นะครับโอเมนเดินมานะผมก็คิดอยู่ว่าจะเอายังไงนะครับ แต่ว่าในเมื่อเราเปิดตำแหน่งแล้วก็มา tag creep lane นะครับแล้วก็กะว่าจะเอาโอเมนไปเลยเนาะตอนนี้นะครับเซฟิตโผล่กลางแล้วนะแต่ว่าผมไม่เห็นนะครับทุกคนผมยอมรับเลยว่าผมไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเออ เห็นว่าเอมิลี่เดินมาผมก็เลยมาเวทนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเนาะจังหวะเนี้ยคือผมอ่ะ คือเผื่อไว้เลยนะครับ punish ก็เลยไม่ได้กดเนาะมันทำให้แบบ skill หนึ่งผมอะมันเบา แล้วคราวนี้เซฟิตก็เดินมานะครับ ผมก็ยังเลือกที่จะตีต่อเนาะกะเนียนนะ แต่ก็เนียนไม่อยู่นะครับ อ่าจังหวะนี้ก็พลาดโดน first blood ไปนะครับ แล้วก็เสียเลยนะ จังหวะนี้คือเสียนะครับ timing ป่าผมเสียแล้วนะ เพราะว่าเซฟิตอะเสร็จทั้งสองแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่เสร็จเลย แล้วก็เรียบร้อยด้วยนะ อย่างหนึ่งคือเลนนะครับ แบบว่าป่าผมเละนะครับ อืมทำให้เงินเขาอะนำแล้วเงินผมโหลมากนะ เดี๋ยวตานี้มาดูกันนะครับว่าผมจะแก้สถานการณ์เงินตามขนาดนี้ยังไงนะ เพราะว่าสกอร์ก็เสียนะครับ แต่ก็เพื่อนได้สกอร์มาคืนนะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาที่แดงกันนะครับ อ่า จัดแดงไปก่อนนะครับ อย่างแรกนะ ถ้าเกิดผมทำ timing เสียอย่างนี้นะครับ ผมจะมาเริ่มที่แดง แล้วก็คือเริ่ม timing ใหม่เลยนะครับ จะเริ่มเป็นในส่วนของ timing ใหม่นะ จังหวะนี้นะครับคิกซี่โดนรังแกนะ ผมก็จะไปช่วยนะครับ ก็เลยวิ่งไปเนาะ จะเอาเซฟิตนะครับ ก็คือกะคืนคืนสกอร์เหมือนกันนะ เงินมันห่างกันไม่เยอะนะครับ ก็พอสู้กันได้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนมาเติมเนาะ แต่ว่าเอาไม่ได้นะครับ ก็เลยมาตีบูนะ กันเขามาเวทไปด้วยในตัว แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย เพราะเราวิ่งมาอยู่แล้วนะครับ จังหวะนี้ผมให้เพื่อนโซนรอไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนโซนสามารถเล่นได้เนาะ อ่าโอเคนะครับ จังหวะนี้วีล่านะครับโดน skill ผมไปเจ็บเนาะ แล้วก็เป็นซีเนียลมาปิดสกอร์ไปนะครับ ก็โอเคนะ ไม่แย่นะครับ ได้ assist มาผมโอเคอยู่แล้วนะครับ โอเคแล้วมาเอา Abyssal Dragon เคดาร์กันนะครับไปตีไปนะครับ กด punish นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งนะครับ เจ้านี้วิ่ง skill สองต่อระยะนะครับรวบมาสองเลยนะทุกคนแต่โดนแอดเนตปัดเข้าป้อมนะครับน้องพัดลมเรา จังหวะนี้คือผมเจ็บมากนะเจ็บแบบมากๆนะครับแล้วก็แบบว่าเสี่ยงมากๆในการเล่นนะผมก็เลยออกนะครับเพราะว่าเซฟิตมาเติมแล้วนะก็เลยไม่ได้ช่วยเพื่อนนะครับไม่ได้ช่วยซีเนียลเลย จังหวะนี้ก็ซีเนียลเจ็บหนักนะครับเลือดวนแล้วนะจะดูดูได้จากด้านบนคือแดงแบบแดงขาวแดงขาวแดงขาวอย่างนี้เลยแต่ซีเนียลก็รอดมาได้นะครับแล้วก็เป็น เพื่อนเลนล่างนะเป็น carry เราเจ็บมากๆนะครับจังหวะนี้กด punish ไปนะครับเร่งการทำป่านะครับ ผมจะเน้นไปในการทำป่ามากๆเลยนะครับในเกมนี้เนาะอ่าเราเช็ค blue อ่ะนะ blue เราโดนเวทอีกแล้วนะครับ คือเขากดป่ากะไม่ให้เกิดเลยนะทุกคนผมแล้ว red เกิดพอดีเออผมก็เลยมาเอา red นะครับ อ่าเราได้ red มาแล้วนะครับจากการกะระยะเวลาเนี่ยถ้าเราฟาร์มป่าอื่นรอนะครับยังไงก็ blue เกิดทันอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องรีบเนาะ โอเค ค่อยๆตี timing ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาด้วงเวอร์หนึ่งกันนะครับ ตีด้วงเวอร์หนึ่งไปเนาะนี่นะครับพอหมดป่าอย่างที่ผมบอกเลยเนาะ blue จะเกิดพอดีนะครับ blue ก็เกิดแล้วผมจะเน้นไปที่อัพ skill หนึ่งก่อนนะ โอเคเราก็มาปามีดแล้วก็มาเอา blue ตามปกตินะครับ เอมิลี่คือขึ้นไปกดเขาสูงมากนะทุกคนเดี๋ยวเราออกรองเท้าเสร็จผมก็จะออกมาเป็นปกติเลยนะก็คือออกเหมือนป่าปกติทั่วไปนะครับ แต่จังหวะนี้สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือเงินเราตามใช่ไหมทุกคนเราต้องฟาร์มทุกอย่างที่ขวางหน้านะ อ่า creep creep ปู creep อะไรนี้ผมเอาหมดนะครับไม่ปล่อยผ่านเลยเนาะเพราะว่าเงินเราตามสูงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมกดล้อฟรีออกไปก่อนเลยนะครับทุกคนเพื่อความวิ่งไวนะเผื่อเติมเพื่อนนะแต่ก็เพื่อนปิดสกอร์กันได้นะครับก็ไม่เป็นไร จังหวะนี้ก็เสีย ulti นะแต่ถามว่า มันถึงกับไม่คุ้มไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะครับ คือคีร่าเนี่ยมันจะเก่งตอนออกดาบ Z นะครับ ดาบ Z ก็เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูแล้วนะครับทุกคนเผื่อทุกคนนึกไม่ออกเนาะโอเค เราก็ได้มาเป็นดาบฟาร์มแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนี่นะดาบ Z Swift Hander นะครับ คือตอนนี้ผมจะไม่ค่อยช่วยเพื่อนบวกเลยนะเพราะว่า carry ฝั่งเราอ่ะเขายืนได้ด้วยตัวเองด้วย ส่วนหนึ่งแล้วก็ อ่าตัวผมเนี่ย ต้องรีบทำเงินนะครับโอเคเราก็มาฟาร์มแดงนะครับ โอเคแดงวิ่งชนนะ การวิ่งชนเนี่ยมันมันแรงมากๆนะทุกคนถ้าเป็นกับคนเนี่ยยิ่งเรากระโดดเข้าตรงกลางนี่คือแรงมากๆนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้เรามุดก่อนนะทุกคน มุดมานะครับต่อ skill นะแอดเนตโดนนะครับจังหวะนี้นะ แต่ว่าวิ่งชนครั้งนี้แอดเนตมันไม่ได้รับความเสียหายนะครับไม่เป็นไรเราวิ่งชนรอบสองได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวแอดเนตโดนวิ่งชนนะครับตายนะ ตุยเย่ตุยเย่ จังหวะนี้ครับวิ่งออกก่อนเนาะผมก็มากะว่าจะไปฟาร์มผมต่อแล้วนะครับ นี่นะ รออภิเซลเกิดนะครับ โอเคพิเซลเกิดแล้วนะครับจังหวะนี้นะแต่ตาเห็นนะครับว่ามันยังเอาต่อได้นะก็มาเอาต่อนะครับ ปึ๊บกระโดดรวบนะครับได้วีล่ามานะแล้วก็ซีเนียลลงมาหัวผมนะครับ ฟินิกได้ไปแล้วก็จังหวะนี้รอโดดเลยนะครับโดดเหยียบแล้วก็ skill ไปนะร่วงนะครับยังไงก็ร่วงนะจังหวะนี้เพราะว่าคนเราเยอะมากนะ ตอนนี้เซฟิตเอากลางนะครับซึ่งอ่าผมไม่ได้ไปกันนะ ผมเอาพิเซลดากอนเคดัสนะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าเลือดเท่านั้นนะเรากับเราได้มังกรอ่ะคือมังกรมันคุ้มกว่านะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้สกอร์ผมอ่ะมันนำเยอะมากๆนะเพื่อนเริ่มทีมเล่นกันดีนะครับ โอเคเราก็มาทำให้นำไกลไปทั่วโลกกันดีกว่านะครับด้วยการฟาร์มนะ เกมนี้คือผมจะเน้นฟาร์มมากๆนะถ้าปกติอ่ะมันจะมีอยู่สองแบบนะครับถ้าผมเล่นแบบเสี่ยงก็คือผมจะ ไล่ฆ่าตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแบบไล่ไล่ตีนะครับยิ่งฝั่งตรงข้ามตุยแล้วยิ่งได้เงินใช่ไหมผมก็จะไล่ตีไปเรื่อยๆเลยนะเหมือนแบบว่าบัตอย่างนี้นะที่แบบกระโดดค้าป้อมผมก็กระโดดทำนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมมาแบบ safe safe เนาะเพราะต้นเกมเราเล่นพลาดไปนะครับ ไม่อยากเล่นจังหวะเสี่ยงนะผมเอาแบบว่า คุ้มดีกว่านะครับอืม ไม่จำเป็นต้องได้ เอ็ม วี พี นะครับขอแค่ได้ดาวแล้วเพื่อนไม่เสียดาวผมก็โอเคมากๆแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ดูได้นะครับคือเงินผมไม่ได้สูงสุดแต่เงินผมอะสูงมากกว่าเซฟิตแล้วนะ จังหวะนี้คือทุกอย่างเกมกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับรูปเกมไม่ได้แย่นะ
ถึงกลิ่นอาย
ตอนนี้บูกำลังจะเกิดนะครับแต่เรามาแท็กคีปเลนกลางก่อนเนาะ แท็กไม่พักรักไม่เกิดเลยนะครับเราได้ดาบแซดแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็มั่นใจมากขึ้นนะครับ ว่าเราจะสามารถปิดสกอร์เขาได้นะเดี๋ยวเรามาเอาด้วงเวอร์หนึ่งรอบูกันนะครับโอเคบูเกิดแล้วนะครับกด skill สอง สำหรับใครที่กำลังหัดเล่นคีร่าเราไม่รู้นะคีร่านะครับ skill สองเนี่ยมันเป็นอมตะชั่วแบบชั่วขณะหนึ่งนะถ้าเราไม่เดินนะครับ คือถ้าเรารีบเดินเนี่ยมันจะไม่เป็นอมตะนะครับเราดูจังหวะด้วยเนาะถ้าเกิดจังหวะไหนที่แบบว่าเออมันยืนรอได้ก็รอไปก่อนนะครับจะได้ไม่โดน damage เนาะจังหวะนี้เห็นเพื่อนบวกแล้วนะครับผมก็เลยเรียกรวมเนาะแล้วก็มาเอานะครับ โอเคแต่เอาไม่ได้นะชัวร์ๆเลยนะครับจังหวะนี้เนาะ จังหวะนี้คือผมรู้เลยนะครับว่า ยังไงก็ไม่คุ้มนะก็เลยไม่เข้านะครับแต่ว่าเห็นแล้วว่าเพื่อนเอาไว้เจ็บก็เลยมาโดดเอานะครับ ปั๊บจังหวะนี้ก็เซฟิตโดน แล้วก็มาเอาโอเมนต่อนะครับโอเมนก็โดนนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยไม่เข้าเพราะว่าโอกาสเสียมันสูงนะครับผมไม่อยากไปเป็นตัวฟรีเนาะเดี๋ยวเกมมันจะพลิกนะครับ จังหวะนี้จังหวะนี้คือไม่เห็นนะทุกคนไม่เห็นว่ามันไม่ตายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ mage ทำอะไรวะคือตอนนี้เริ่มร้อนกันแล้วนะครับทุกคนฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นคือแบบ mage สองตัวนะผมก็ อ๋อ mage ตัวเดียวนะครับคิกซี่เป็นฝั่งผมนึกว่าคิกซี่ฝั่งเขา มึนนิดนึงคอนโดขอโทษครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เรามาเอา dark กันนะครับ ค่อยๆตีนะตาม step จอนชาวไร่นะครับเราสายฟาร์มอยู่แล้วเนาะตอนนี้นี่คือฟาร์มไม่หยุดแต่สกอร์ก็เดินนะครับสกอร์ถือว่าโอเคอยู่ไม่แย่เลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเล่นดีมากๆนะครับผมเลยกลับมาแก้ป่าได้ดีขึ้นนะทุกคน เราได้ dark มาแล้วนะครับเราจะไม่ปล่อยเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปล่อยตอนไหนคุ้มนะ โอเคนะครับจังหวะนี้นี่แวนการ์ดออกแล้วนะจริงๆเนี่ยปล่อยให้คุ้มอ่ะผมแนะนำเป็นปล่อยชนเลนนะครับแบบว่า creep กำลังเดินแล้วฝั่งตรงข้าม creep ฝั่งตรงข้ามก็ตุยนะครับเพราะว่าเวลาเราปล่อยเนี่ยมันจะมีคลื่นม่วงใช่ไหมผมขอเรียกเป็นคลื่นม่วงเนาะมันจะเคลียร์ creep ให้เรานะครับเราก็รอรอเดินได้นะแต่จังหวะนี้ผมจะออ creep นะครับผมก็เลยแบบว่าไม่ได้นี่นะ กดมุดได้นะครับมุดนะแล้วก็กระโดดใส่เซฟิตนะครับเซฟิตโดนเหยียบเนาะ แล้วก็ปล่อยมีดใส่นะครับแต่ไม่ตายนะเราก็เลยให้ล่างเราวิ่งไปชนนะครับ โอเคเซฟิตก็เจ็บมากๆนะครับจังหวะนี้คือเจ็บแบบเจียนตายแล้วนะแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เห็นแล้วนะครับว่าเอลสุอยู่ไหนเนาะเอลสุนี่เป็นตัวที่ถ้าเล่นดีนี่คือเก่งนะครับแต่ถ้าเกิดติดซูมเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนเล่นยากเนาะจังหวะนี้คือผมกะดูดข้ามกำแพงมานะครับแต่ว่าเหมือนเขาจะรู้เนาะเขาก็ ulti หนีนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยล่างมานะครับ จะมาทำล่างก่อนเนาะที่ผมปล่อยล่างเพราะว่า creep ล่างมันออเยอะนะครับ อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะ creep ล่างมันจะออเยอะๆหน่อยผมก็เออปล่อยล่างมาเพื่อให้ creep ที่ออล่างอ่ะ มันดันเลนแบบเราจะได้ดันเลนสูงง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่คิดนะ คือบางบางทีอ่ะมันสามารถพลิกแพลงได้นะครับจังหวะการปล่อยเนาะสำคัญเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญเนาะ ตอนนี้ซีเนียลยืนประกบนะครับผมก็เลยยืนคุมให้เนาะแบบว่าเดี๋ยวเขาลากซีเนียลเข้าไปล็อกนะ เอลสุซูมนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเปิดนะครับผมก็เลยกระโดดเข้าไปข้างในเลย แต่จังหวะนี้นะครับผมพลาดจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดผมไม่พลาดคือผม skill สองนะครับแล้วก็ซีเนียล warp ลงหัวเนี่ยคือผมจะไม่โดน damage จะไม่โดนอะไรเลยนะครับแต่ก็ยังได้มาก็คุ้มอยู่นะครับทุกคนได้ assist นะครับ ได้เป็น double kill มานะ ถือว่าเราก็เหยียบโอเคนะครับไม่แย่ไม่แย่นะทุกคนตอนนี้ก็เจ้า Dark Slayer ของเราเข้าไปแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะกันดีไหมนะในจังหวะนี้นะครับแต่เพื่อนไม่ได้เข้าไปย้ำนะครับก็เลยแบบว่าถือว่าเขาก็กันได้อยู่นะครับ Dark Slayer เราก็ได้แค่แทะป้อมเนาะเป็นปวกเลยแทะป้อมนะครับตอนนี้เงินผมขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็สกอร์สี่สองหกนะครับ ถือว่าแก้ได้ได้โอเคอยู่นะวิธีแก้ของผมนะครับลองเอาไปดูแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะแล้วก็ใครอยากแนะนำอะไรสามารถแนะนำได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคน แบบชอบชอบอ่านคอมเมนต์คนดูมากเลยอ่านแล้วมันมันฟินนะครับ จังหวะนี้ก็เดินนะไม่รู้ว่าใครกดยอมแพ้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ายอมแพ้ทำไมเนาะแต่ผมก็กดไม่ยอมไปนะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมจะเป็นคนไม่ยอมแพ้นะถ้าเกิด เกมมันแบบไม่ได้ป้อมแตกแล้วอ่ะผมจะไม่ยอมมันก็คือแบบยากมากนะที่ผมจะยอมจังหวะนี้เซลฟิตหนีนะครับ เราวิ่งไล่เลยนะกดหน้ามืดตามัวนะหน้ามืดตามัว อ่ะตอนนี้ซีเนียลเข้ามานะครับผมกด skill สองไล่ไปนะแล้วก็วิ่งนะครับวิ่งมาชนเนาะกระโดดเหยียบอีกรอบนะครับไล่ออกเนาะ เกือบตายเหมือนกันนะทุกคน คือจังหวะ ที่เรียกว่าอมตะผมจะใช้พวกแบบจังหวะหลบ เขาเรียกอะไรอะหลบหลบ damage ป้อมอะคนดูนึกออกไหมเวลาป้อมยิงเรา แล้วศัตรูไม่เหลือแล้วอย่างเงี้ยผมจะกด skill damage ป้อมเพื่อที่จะแบบให้เพื่อนมารับป้อมแทนเนาะอ่ะอันนี้ก็แมวปั่นนะครับใครยังไม่ได้ก็ไปรับได้นะอุยอีอาอาอานะ น่ารักเหมือนกันนะครับแมวปั่นนะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ตอนนี้ก็เซฟิตด่าทีมตัวเองแล้วนะครับผมก็บอกว่า
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
คือผมมันไม่ใช่แนวด้วยผมก็ไม่ได้ออกความเห็นอะไรไปนะเพราะมันคนละฝั่งกันนะครับเดี๋ยวมันหาว่าพระเอกช่องสามมาจนได้นะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเอา dark กันเนาะตี dark ชิวๆรันวิวได้ไง จังหวะนี้ก็ได้วีล่ามาเป็นของขวัญนะครับมายืนโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่นะครับบ่าววีก็มาเองนะ อันนี้เราตีดูดเลือดนะครับปล่อยบนเลยนะเพราะว่า creep เรากำลังเดินอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ creep ค่อยๆไหลเป็น wave เข้าป้อมนะ สังเกตเกมนี้นะครับเราจะดันเป็น wave สูงนะครับเพราะว่ายิ่งเราดัน wave สูงฝั่งตรงข้ามยิ่งกันยากมากนะครับเพราะว่า creep มันออหลายทางไง มันต้องแยกนะครับมันต้องแบ่งตัวมานะจากที่จะปะทะห้าจะเป็นสามห้า สี่ห้าบางทีก็อาจจะเป็นหนึ่งห้าสองห้าอย่างนี้นะครับ เป็นประโยชน์มากนะ จังหวะนี้ผมจะไม่ไม่ไม่มองโอเมนเลยนะเพราะว่าผมจะไปเอาในส่วนของป้อมบนนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ห้าป้อมเนี่ยมันจะได้เปรียบเนาะกดเหยียบแอดเนตมานะครับแอดเนตนี่คือ ulti แล้วตัวมันไม่รับ skill นะมันดีมากนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรวิ่งชนไปนะครับทุกคน อ่าเพื่อนเข้านะครับวีล่าเดินแหลมนะผมก็เลยกระโดดเหยียบวีล่านะครับแล้วก็เอาล่างชนเนาะ แต่ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้มา ไม่เป็นไรนะครับเหยียบโอเมนนะช่วยเพื่อนเหยียบไปนะครับจังหวะนี้คือผมตีป้อมอย่างเดียวแล้วนะครับ เอื้อตายตอนจบพอดีคนดูเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเกมนี้ผมจะได้ เอ็ม วี พี ไหมแต่ว่าผมไม่ซีเรียสกับเรื่อง เอ็ม วี พี นะผมเอาดาวมากกว่านะครับเพราะว่าสุดท้ายผมได้ เอ็ม วี พี แต่ผมแพ้ผมก็ไม่ได้อะไรนะมันไม่ได้แบบได้ เอ็ม วี พี แล้วได้สองดาวอะไรเงี้ยถ้าได้ เอ็ม วี พี แล้วได้สองดาวเนี่ย น่าได้ เอ็ม วี พี อยู่นะทุกคน เรามาดูนะครับว่าเกมนี้ใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ ผมว่าน่าจะเป็นโอ้คิกซี่นะครับตอนแรกผมจะคิดว่าจะเป็นฟีนิกซ์นะแต่ก็เป็นคิกซี่นะแล้วผมได้อันดับสองมานะครับเกมนี้ก็สนุกมากๆนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์อยากได้ตัวไหนคอมเมนต์มานะครับผม n underscore p วัน นะครับ